สวัสดีครับ ท่านที่ต้องการหาอาคารพาณิชย์ แล้วติดปัญหาที่จอดรถ หรือต้องการพื้นที่ขนาด สอง ห้อง แต่อยากจ่ายในราคาห้องเดียว เรามีความตื่นเต้นที่จะแนะนำนี่เลยครับ อาคารพาณิชย์โครงการฮาบิเทีย วงแหวนรามอินทราหลังริมขนาด สามสิบสี่ ตารางวา หน้ากว้าง แปด เมตร ที่จอดรถเยอะ ทำเลดี รีโนเวทใหม่ ราคาขายต่ำกว่าราคาประเมิน ใกล้แหล่งชุมชน รายล้อมไปด้วยหมู่บ้านมากมาย ไปรับชมกันได้เลยครับ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองสอง จากถนนคูบอน หรือวงแหวนรามอินทรา หรือจะมาจากแยกรามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า มุ่งหน้าไปทางสำนักงานเขตคลองสามวา กลับรถใกล้กับเขตคลองสามวา วิ่งมาแป๊บเดียวถึง หรือจากแยกซาฟารีเวิลด์ มุ่งหน้าวงแหวน วิ่งผ่านสำนักงานเขตคลองสามวา นิดเดียวก็ถึงโครงการแล้ว เข้ามาภายในโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัย กล้อง ซี ซี ที วี และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาคารพาณิชย์หลังนี้ เจ้าของยอมขายขาดทุนและขายต่ำกว่าราคาประเมิน เหมาะมากที่ท่านจะซื้อเพื่อเปิดกิจการเป็นของตัวเอง หรือเพื่อขยายสาขา เพราะหน้าอาคารติดถนนใหญ่ พร้อมที่จอดรถเหลือเฟือ หรือท่านใดจะซื้อเพื่อการลงทุนปล่อยเช่าระยะยาวก็ยิ่งเหมาะครับ นอกจากได้ค่าเช่าแล้ว ทำเลดีๆแบบนี้ ราคาขึ้นไปได้เรื่อยๆแน่นอนครับ เรามาดูจุดเด่นของอาคารพาณิชย์หลังนี้กันนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์หลังริมสี่ชั้น ซึ่งมีพื้นที่ใหญ่มากถึง สามสิบสี่ ตารางวา หน้ากว้าง แปด เมตร พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร มีพื้นที่ด้านข้าง สามารถต่อเติมห้องด้านข้างได้ ซื้อหนึ่งเหมือนได้สอง หน้าอาคารติดถนน หก เลน เดินทางสะดวก พร้อมทั้งใกล้วงแหวนรามอินทรา โครงการตั้งอยู่ใกล้สำนักงานเขตคลองสามวา โรงเรียนสาธิตพัฒนา ตลาดนายใหญ่ ซาฟารีเวิลด์ แฟชั่นไอแลนด์ โรงพยาบาลอินทรารัตน์ โรงพยาบาลนพรัตน์ และโรงพยาบาลสินแพทย์ โครงการอยู่ในย่านเศรษฐกิจ ติดถนนเลียบคลองสอง ที่จอดรถเหลือเฟือ อาคารพาณิชย์หลังนี้ตั้งอยู่ในทำเลค้าขาย เพราะรายล้อมไปด้วยโครงการบ้านจัดสรรมากมาย นอกจากนี้ภายในตัวอาคารสามารถกั้นห้องเป็นสัดส่วนสไตล์โฮมออฟฟิศหรือเปิดเป็นบริษัท โกดังเก็บสินค้าก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ เราเข้ามาดูภายในตัวอาคารกันนะครับ ห้องโถงกว้างแยกเป็นสัดส่วน ห้องด้านข้างเชื่อมต่อกับตัวอาคาร เราทาสีใหม่ทั้งภายในและภายนอก ปูกระเบื้องแกรนิโต้ใหม่ พร้อมติดไม้บัวพื้นทั้งหลัง ส่วนต่อไปเป็นห้องครัว หลังคาห้องครัวเป็นหลังคาเมทัลชีตพร้อมลูกหมุนระบายอากาศ ทำให้อากาศถ่ายเทไม่อบอ้าว มีเคาน์เตอร์ครัว ปูกระเบื้องพื้นใหม่ เราได้ติดตั้งปั๊มน้ำใหม่พร้อมแท้งน้ำขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตร เมื่อขึ้นไปดูที่ชั้นลอย สามารถใช้เป็นที่เก็บของ หรือใช้เป็นพื้นที่ทำงาน และพื้นที่สำนักงานได้เช่นกัน ต่อมาเป็นชั้น สาม พื้นที่กว้าง มีระเบียงหน้าต่างรอบด้าน อากาศถ่ายเท สามารถต่อเติมเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือสำนักงานได้เช่นกัน เมื่อมาถึงที่ชั้น สี่ พื้นที่กว้าง มีระเบียง อากาศถ่ายเท และมีการจัดเป็นสัดส่วนด้วยประตูบานอลูมิเนียม สามารถทำเป็นห้องนอน และด้านนอกจัดเป็นโซนห้องนั่งเล่นได้ครับ และชั้นสุดท้ายคือชั้นดาดฟ้า ต่อเติมหลังคาและปูกระเบื้องพื้นใหม่ อากาศถ่ายเท สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการใช้สอยด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นที่พักผ่อน พื้นที่ออกกำลังกาย พื้นที่พบปะสังสรรค์ปาร์ตี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อาคารพาณิชย์หลังนี้เราได้มีการตรวจสอบ ห้า รายการ เพื่อให้คุณมั่นใจในตัวบ้าน หนึ่ง เราได้ตรวจสอบการรั่วซึมของท่อน้ำดีภายในบ้าน ด้วยการทดสอบด้วยเครื่องแรงดันน้ำ สอง เราทดสอบการรั่วซึมของพื้นห้องน้ำด้วยการทากันซึมและขังน้ำนานหนึ่งคืน สาม ทดสอบการไหลของท่อน้ำทิ้งภายในบ้านออกนอกบ้าน เพื่อดูการไหลของน้ำไหลได้ดีไม่มีปัญหาอุดตัน สี่ ตรวจสอบการทำความสะอาดพื้นผิวผนังของบ้าน และทาสีรองพื้นก่อนทาสีจริง ห้า ตรวจสอบการปูกระเบื้องให้ได้ในระดับของพื้น และที่สำคัญที่สุดคือ อาคารพาณิชย์หลังนี้ เรามีรับประกันหลังคาและพื้นห้องน้ำรั่ว ให้เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ท่านที่กำลังมองหาอาคารพาณิชย์ โฮมออฟฟิศหลังริม ทำเลค้าขาย ขยายกิจการติดถนนใหญ่ จอดรถได้หลายคัน อีกทั้งยังสามารถต่อเติมอาคารได้อีก สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด ติดต่อคุณวิทยาได้เลย